โคตรจีล้ออ่ะพ่อแม่มันพันมันอ่ะ
ใช่ตั๊กแตนไหม
ใช่จีล้อ จิ้งหรีด
เอาเหรอ
จีล้อโคตรจีล้อ
พัดว่างๆนะให้แฟนคนนั้นมาหน่อย ให้อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปากไก่โหลไก่ก่อน มันถูกไฟกินเนาะ
โอ้ยอยากได้ขนมจีนเนาะ
เรื่องนี่แอนนะ
เขาซื้อมาไว้กินแอนอ่ะ
เราซื้อต่อไม่ได้หรอ
กินเส้นเล็บพัดเนาะ
กด
นี่ทำไมวะ ไอซอเขาวันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวกินปลาแล้วนะมันเนี่ย
ไม่ได้กินข้าวแต่กินปลา
ครกก็น้อยน้อย มันที่ตำส้มตำนี่ครกหานี่
เนาะ
ตอนนี้เราต้องเดินหนีนะครับเพราะว่า มาอีกแล้วโจทย์หนึ่ง
<laughs>
ไหน
น้ำก็สอที่ไป
ย่างกันดัก
ทำไม
โอ้ส้มตำอีกแล้ว
จ้า เป็นตาแซ่บ
สาธุถูกหวยนะ
ใคร
ทุกคน
สาธุขอให้พี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะทุกคนเอ้า ได้รถก่อน โอ้ย
มาชิม
ป้าช่องพี่เฟื่องเจ็ดร้อยกว่าคน
โอ้ยสาธุ
ป้าเจ็ดร้อยแล้วนะ
สาธุของคุณพอลี
ป้าช่องพี่เฟื่อง
พอดี
ดีอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมพี่กินอะไรไม่รู้รสชาติเลย เปรี้ยวบอก
พัดเล็ก
เปรี้ยวมากเหรอ
ไล่แต่ละเทื่อนั่นสุดยอดเลย
ฮะเปรี้ยวมากเหรอ
ต่ำพัน
ขับพัน
เนื้อพัด
ที่พันนะยังไม่ได้เข้า
ต่ำพัน
เข้าแค่สามสิบ
ช่องพี่ล่ะ
ก็ผมยังทำอะไรไม่ได้ ยังพันกว่ายังยังเพิ่งพัน
ครึ่งพัน
อืม
ก็
เดี๋ยวเจ้ายันค่อยเด้อค่อยไปเห็นห้องเจ้าเด้อ
พันแล้ว อ่า
โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์งานก่อนเดี๋ยวผมขึ้นมา
ตอนนี้ ซับพันหนึ่งใช่ไหม เหลือแต่ชั่วโมง
พันสองยังไม่ได้ไลฟ์ยังยังไลฟ์
ให้พี่เหรอ
ก็แอปไลท์ไง
น้ำอะไรเนี่ย
ใช้แอปไลท์
ไม่เป็นไรไม่
จะได้เอา จะได้เอาชั่วโมง
ของใคร
ถ้ามีไลฟ์แล้วพี่พี่จะได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้นพี่จะได้ไลฟ์ชั่วโมง
ซุ่มมาไม่รู้
เจ๊ช่างมา
ไลฟ์ข้ามคืน
พัดได้แล้วนะ พัดได้ยัง
เอาเลยเดี๋ยวผมไปเอาทีหลัง
ข้ามคืน
เดี๋ยวผมไป
ไลฟ์ที่นอนที่ตั้ง
เมียมีไม่ฆ่าหรอก เมียพี่จะไม่ฆ่าพี่หรอก
ของเจ๊เปล่า
ที่ตั้งกล้องไว้
ตกลงของใครไม่รู้สึก
ตั้งกล้องไว้ตั้งดูภาพเลยอะตั้งไว้ ให้มันครบชั่วโมงอะ ถึงเช้าอะ
ครับ
เขาเรียกไลฟ์เอา
เคยยังทำยัง
ไลฟ์เอาชั่วโมง
เคยทำยัง
ทำกันหมดแล้วเนี่ยพี่เฟื่องถามพี่เฟื่องเนี่ย
โอ้ผมเปิดผมเปิดทีมไว้หน้ารถเลย
ว่า
อะไร
เครื่องผมลงกลางอากาศเลยนะ
อยู่นี่ครับบอก
อะไร
ถามถามพี่เฟื่องไงพี่เฟื่องยังไลฟ์
ตื่นมาเนาะ น็อกเองเลยเครื่องผมนะ
อะไรอะไร
หึ
ไม่เขา
โทรศัพท์ผมปิดเองเลย
ไลฟ์เอาชั่วโมง
ไล่ทิ้งเลย ก็บอกว่าไล่
เออ
แล้วก็เอาเครื่องใดก็ได้ที่
ทิ้งพี่แดงเหมือนกัน
แกแกขาดชั่วโมงไง
บ่มี ที่บ่มีอีเมลนะอันบ่แม่นอีเมลในตัวเดียวกับเครื่องเจ้านะจะเปิดเปิดอันเบิ่งช่องจะไว้เลย
ไม่ อันอันพี่แดงน่ะแกก็ไม่ไลฟ์ทิ้งแกบอกกลัว
เปิดไลฟ์สดนะ
เอฟ ซี ว่าว่าเขาไลฟ์ทิ้ง
เจ้าเจ้าเปิดไลฟ์สดเนาะเอาอีกเครื่องนึงเปิดเบิ่งเจ้าปะไว้หั่น
เขาไลฟ์เราก็บอกเอฟ
อืม
ซี ว่าเออแบบ
บอกเอฟ ซี ว่าไลฟ์เอาชั่วโมง
ไลฟ์ไว้นะ
ให้มันมี
ไลฟ์เอาชั่วโมง
เอฟซีเขาเข้าใจ
เดี๋ยวค่อยเมื่อขอเงินเมียไปซื้อโทรศัพท์เครื่องนึง
ให้มันมี
เอฟ ซีเขาเข้าใจ
ก่อน
ให้ให้ให้มันมีให้มันมีอันช่องนึงยึดไว้
อืม
ก็ผม เอฟ ซี บอกเลยว่าเปิดทิ้งไว้นั่นแหละ เขาบอกไปนอนเลยเขาบอก
อืม
เอฟ ซี เขาเข้าใจ เขาไม่ว่าหรอก
เขาอยากให้เรามีรายได้
พัดรู้ไหมว่าพี่ลืมใส่อะไร
ลืมเลย
ลืมใส่มะเขือเทศ
เออ
ขอเงินเมียซื้อเครื่องเครื่องนึง
ของค่อยยังลูกยาเด่นนะค่อยก็เปิดของลูกถึงของค่อยไว้
โอ้ยพริกไม่เผ็ดหรอกป้าซอ ไม่ได้แยกหรอกว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดไม่ได้แยกหรอก
ค่อยก็เปิด ไลฟ์สดป้าไว้
บ่ให้เลย
ซื้อเครื่องภาพดีๆจะชัดหน่อย ความจำเยอะๆ สี่ห้าพัน
เฮาซื้อจ่ายรายเดือนก็ได้
นี่รุ่นผมเนี่ยที่เอาแบบเนี้ยรุ่นผมนี่ก็จ่ายรายเดือนเดือนละห้าร้อย
เฮาได้ ไหน
เนี่ย
ยี่ห้อหยัง
สองร้อยเนี่ยซื้อสองร้อยเดือนละห้าร้อยเป็นรายเดือนของ เอ เอส
อืมของพี่คือเรมี่เนี่ย
เนี่ยเรียวมี่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ ภาพสุดยอดเลย
เนี่ยเรียวมี่
น้องๆ ไอโฟน เลยนี่นี่
แต่แต่ความจำมันแค่สามสิบสองเราก็ซื้อเมมเข้ามาใส่
เท่าใดบัดเท่าใดรวม
เป็นซื้อเมมหกสิบสี่มาใส่
เมม เมมหกสิบสี่
เรือมี่อ่ะ
ของพี่คือมันคือ ความจำ
เนี่ยก็รายเดือน เอ เอส เนี่ยเดือนละห้าร้อย
อืม
เนี่ยเราซื้อเราซื้อเราไม่โดยไม่ต้องเราจ่ายแค่พันกว่าบาทเอง
อืม
คือความหมายคือเจ้าน่ะต้องได้เติมเน็ตอยู่แล้วเดือนละห้าร้อยนะ
อืม
เออ
อ่า
โทรได้โทรได้สองร้อยนาที
แทนที่เจ้าเสียนะฮะเจ้าเอาแบบนี้บ่ดีกว่าบ่
เอาแบบนี้ดีกว่าพอเราเราเราได้ซื้อเครื่องพันกว่าบาท
อืม อืม
มันมีค่าเครื่องกับค่าเน็ต
อืม
รวมกันเลย
อืม
เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องสี่ห้าพัน เนี่ยเราได้เครื่องของมันเลย
บ่ยากของเฮาบ่มีเงินเติมมัน
เราไม่ต้องไปเติมตังค์ แต่ถ้าเราอยากได้ยี่ห้อดีๆอ่ะ ยี่ห้อดีๆแล้วเราเราก็ต้องใช้แบบเติมเงินอย่างเช่นเครื่องพี่เนี่ยเครื่องนี้พี่ซื้อเก้าพันกว่าบาทนะ เก้าพันกว่าบาทพี่ต้องใช้ซิมเติมเงิน
ซิมเติมเงิน Oppo
Oppo เก้าสี่
โอ้ค่อย ค่อยมักรุ่นนี้
นี่รุ่นนี้ก็ได้
อืม
ถ้าเรา
แต่ค่อยสิ
ถ้าเราไม่ต้องซื้อใช้เงินสดเราไปซื้อสี่ห้าพันเนี่ย
อะไร
นี่เราไปใช้
เดี๋ยวก่อนค่อยพูด
อันนี้ให้ให้พี่ชิดบอก
โปรโมชั่นของเอ เอสเลย
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่เอา
อันนี้
ดูก่อน
สุดยอดแล้วภาพชัด
พี่น้องไปเมื่อไหร่บอก
ยิ่งตัวท็อปตัวท็อปเลยมัน
Have lunch yes yes
รุ่น รีโน่ห้า ของ Oppo นะ
ครูตีนะคะสวัสดีนะคะ
ตัวท็อปมันรีโน่ห้าตัวไลฟ์สดเลย อันนี้ตัวตัวรอง
สวัสดีพี่กุ้งนางนะคะ วันนี้กินส้มตำจานใหญ่นะคะ
ได้ นะ เก้าพัน
แล้วก็
ซื้อเงินสดเก้าพัน
เอ้า
แต่ภาพมันชัดแล้วก็ถ่ายคือมันชัด มันไลฟ์สดอะพอได้อยู่
นูนูถ้านูเล่นเนาะ
แต่คนมักเล่นซัมซุงก็เล่นยี่ห้อก็เล่นยี่ห้อคนมักเล่นยี่ห้อก็เล่นยี่ห้อแต่
ซัมซุงนะ
ซัมซุงแต่สเปคมันน้อยแต่ราคามันแพง ขอยิง
ค่อยว่า
ขอยิงเบิดไปแล้วนะ
อืม
อันไหนอันไหนที่ว่าเขาเล่นแล้วสเปคมันเยอะอ่ะ
ที่ที่ว่างมันบอก
พิกาจำนำทิมนะบอกว่าเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อหลัง ยังเพียบเลย
ฮะ
เพราะว่า
พิซซ่าน่ะ
ผมอยากต่อหมอกันนะ
พิซซ่าจำนำ
ต่อหมอต่อ
ต่อหม้อ มันได้หม้อแต่ต้องเข้าหม้ออยู่แล้วเจ้าค่อยจึงให้เจ้าซื้อสายเบอร์นั้นมาน่ะ
อะไร
อืม
อ่าสามสิบเมตร ถ้าไปเปลี่ยนเอาเป็นสามสิบเมตร
พิซซ่าฮัทเจ้าน่ะทิมบ่
โอ้ยอยู่ตู้เย็น
เปลี่ยนมาสามสิบเมตรเนาะ
เออ
อ๋อคือยายฮันนี่ก็คือ
เอามาไว้
ยายฮันนี่ก็คือเบอร์
เออสามสิบเมตรของยานี่นะ
สามสิบเมตร
ไม่ได้
ประมาณสี่ห้า
เออประมาณนี้ล่ะ
เราบ่ทันได้ซื้อของมาบ่
ซื้อมาแล้วแต่เป็นสายเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้าเป็นสายหลอด
โอ้ยมันก็บ่ได้เลยเนาะ
อืม
บ่ไม่เฮือนเลย
แล้วทีนี้สายเมนมันมันสายเมนนะมันเขาดึงไปไกลเข้าใจบ่นี่เวลาเจ้าใช้มาปุ๊บเกิดมันมีปัญหามาปุ๊บยูทูบเบอร์เนี่ยมันจะลูมไปหาเจ้าเลยไผเป็นช่างค่อย
สวัสดีค่ะ โอ้สองพันสี่สิบนะคะสองพันสี่สิบสวัสดีค่ะตำบักหุงนะคะพี่
สายเบอร์สองจุดห้านี่คือ
ดูพี่เฟื่องตำบักหุงกินเที่ยงเด้อ
ไฟหลอดนึง
เออมาเด้อ
โอ้ ของแท้เอาควงควงสากแน่ควงสากแน่
จะใช้ไฟสองหลอดแต่กับเวลานอนเจ้าก็ปิดไว้กัน
โอ้ยกลัวนี่
มาเที่ยวกับกลางคืนเจ้าไปขึ้นเล่นเข้าหู
สายเนี่ยก็ซื้อมาสายคูณหนึ่งจุดห้าต่อสองคูณหนึ่งจุดห้าต่อสายรถ
ขอบพระคุณค่ะค่อย สร้อยทองนาคนะคะคุณไม่มีนะคะ
เออกระสายล้อสองคูณหนึ่งจุดห้า
เรา
สายเมนมันสองคูณสอง
คุณสุนิสานะคะ
สองจุดห้า
จุดห้า
กลัวมันจะกระเด็นน่ะนะ
มาตรฐานของมัน
มันใช้สายเมนได้
น้องลักยิ้มสวัสดีค่ะ
แต่แม่ปักพวกเขาใช้เอาเบอร์สี่
อืม
ค่ะ
สอง
นี่นี่
อันยายเฟื่องนะคะ
สองคูณสองจุดห้า
ยายเฟื่องตำส้มตำ
สอง
ยายเฟื่องตำส้มตำ
อืมคอยจดให้เจ้าอยู่เด้
คุณแพรวา
แล้ว
มือนั่นน่ะ
สวัสดีนะคะ
อืม
การซื้อก็ซื้อตามสเปคตามรายการ
ป้าพอลลี่
แล้ว
เขาจดให้
รอกินยายเฟื่องเป็นคนตำให้กิน
เจ้าจดไปอะ ซื้อตามนี้เลยล่ะ
ใช่
บอ
นะ
แล้ว
เมน
น้องรักยิ้มนะ
สายนั่นน่ะ
บอ
พี
น้ำปลานะจะเพิ่ม
เมน
นะ
เอาขวดนั้นมาใส่
มือนั่นคอยจด
ออนพัท
น่ะ
สามคนมือนั่นน่ะ
อะไร
พร้อมกันกับเจ้าน่ะ
ค่ะ
น้ำปลาอะไร
สามคนทำเจ้า
ซีแซนสตอรี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เที่ยวมาสามสิบเมตรนี่มันสิพอดีเลยห้องน้อยๆ
รายงานหวยทกส
เอาเฮ็ดสายลอดเลย
บอกแล้วนะจ๊ะ
งานหันล้านเปอร์เซ็นต์เลยลอด
ศูนย์สี่เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ
ลอดลอดนึงนี่ใช้สายสองจุดห้า
นะคะ
สายเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้านี่
คุณ ซีแซมนะคะรายงานหวยทสออก
มันใช้หลอดไฟนี่
หลายกล่องยัง
แล้วนะคะ
ใช้หลอดดาวไล่ได้
ไม่ได้เสร็จเลย
ได้ห้า
ไม่ได้
โทษทีนะคะ
หลอด
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไว้นะคะ
ตำ
หลอดสี่สิบวัตต์
ส้ม
นี่นะ แต่นี่ฮะมันล้านเปอร์เซ็นต์เลยสองคูณสองจุดห้าใช้หลอด
คุณสอนศักดิ์สวัสดีค่ะ
แอลอี
ออกไปกดไลค์ก่อนออกไปกดไลค์ก่อนส้มตำโคกแตก
ดีสิบวัตต์นี่
เดี๋ยวจะให้พี่
ฉะนั้นเอามาตามไอ้
เจ้า
พี่เฟื่องอ่าน
ว่าวนี่ละ
วันนั้นเจ้า
หนึ่ง
ควงโคกก่อน
เจ้าจดให้ยาย
ไฟมันบ่โหลด
เอ้ยควงโคก
ยายฮันนี่ยายฮันนี่
ควงสาก
ฮะ
นะคะ
ยายฮันนี่
ไม่กล้าควงกลัวหลุด
จดให้คอย
แล้วก็เบาหอมอีก
โอ้ยใส่ซ้ำอายุพี่เฟื่องก็กินไม่ได้เท่านั้นแหละหมักพริกนะนะ
เบาหอมว่าสิเฮ็ดเมื่อวานนี่ครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาแบบ
อันนี้พริกไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะ
เราสิลื้ออยู่
พริกไม่เผ็ดเหรอ
มามาพี่รัต
แต่วันนั้นน่ะเผ็ดน่าดูเลยนะ
อะไรนะ
ไม่จะเลือกไปเฮ็ดโพสได้ใช่
เอาคุณพอลลี่มาชิม
สิลื้อบัดว่าคอยว่าบ่ต้องนั่นดอกเครียดซะก่อน
ครกมันเล็กนะคะ
อืมพวกมันเล็กมันต้อง
เจ้าลื้อแล้วจะเฮ็ด ค่อยขี้คร้านมาเฮ็ดอีก
อันคุณพอลลี่ตักไปให้ชิดปะ
เฮียเดี๋ยวผมก่อน ผมซื้อสายให้เปลี่ยนเปลี่ยนสาย
เจ้าต้องเคลียร์ตัวเองซะก่อน อ้ายไปเฮ็ดงานหนึ่งสองสามสี่
อืมกระถินยังอยู่เด้อที่ไม่ได้ใส่
มามา
สี่ห้ามื้อประมาณนี้ล่ะ
ดีไง ขาดอะไร
ถ้าขึ้นมา ดีบ่ดีเจ้าไปซื้อมื้ออื่นนี่เลย
ต้องใส่ หวานตัดอีกไหม
ไอ้น่ะไอ้ว่างไอ้ก็ขึ้นมาเพราะมื้ออื่นนี่ไอ้
ไม่รู้สิหนูชอบกินหวาน
ถ้าชอบกินหวานใส่เลยเพราะว่า
ดำนามื้อฮื้อไปเฮ็ดงาน
พี่ไม่รู้
วัน
เนี่ย
ว่าใส่
จันทร์ก็เฮ็ดงาน
มันเปรี้ยวโอเค
เนาะ
อ่า
เปรี้ยวไม่น่าใส่น้ำตาล
น่าจะเร็วๆนี่ล่ะ
ฮะ
ใส่น้ำตาลตัดเลย
ค่อยมาหาเจ้าสี่เทื่อแล้ว
ถ้ามันเปรี้ยวอ่ะอืม
จนเฮือนพี่อจนเฮ็ดฟากแล้วค่อยเฮ็ดปูพื้นน่ะค่อยเฮ็ด
อืมดียัง
กระเบื้องอันยางอะนะ
อ๋อเรื่องยางได้ปู
เออค่อยละปูนเดียวกับเรา
พอดี
เขาบอกช่วยกันโอ้ปานหุ่นโอ้ มันยุงไอ้ยุงมัน
โอ้เขาเบ็ด
พี่ออขอเพียง
งานนะ
เขาเบ็ด
เขาอยากกินส้มตำมาใส่ให้เขา
เขาเบ็ดครัวให้เผลอซอยจนแล้วเนาะเฮาก็
จะไม่ต้องเอาจาน
นั่นแหละค่ะหลายคน
เดี๋ยวเห็นเรื่องไปต่อครัวอีก
ทัพพีไม่มี
บ่ยากหรอก
เอาแล้ว
ไม่มี
ไปซื้อมาเลยบ่ยากให้นะ
ก็เอามาตามสเปคเขาแล้วเขาสร้างมากับผู้เฮ็ดมันเฮ็ดนะ
ตักเลยเขารีบตักให้คนไหนตัก
มาบ่ถึงสเปคเราอีกแล้วได้ได้
ไม่เอาไม่ให้ใครไม่ชอบ
เอาไม่ได้เฮ็ดได้มัน สายบ่ได้มาตรฐานเนาะ
โอ้ย
ถามหาทาง
ไฟไล่ไหม้ลุดๆๆไปเราจะเบิ่งเอา
ยังว่าไม่เฮือดเฮ็ดเลย
อืม ยูทูบเบอร์คนอื่นเขาบอกหมื่นกว่ากูแล้ว
หวังกึบแล้วเอาแล้วบาทเนี่ย
คอนเทนต์เขาเออ
ใครเป็นคนทำบอกอีกละ
หยุดดราม่ากินมาม่าเต็มเต็ม
คักแล้ ว
โอ้โห
ได้ฮันนี่
โอ้ย
ได้ฮันนี่ซื้อถูกเลยตัวน่ะสายมึง
เดี๋ยว
ยังไง
เดี๋ยวค่อยเอาตำบักหุ่งไปให้พี่
มันแล้วแล้วของเราแล้วแล้วเฮ็ดหม้อเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว
พี่ชิดฝากคุณก็เด้อฝากมหาเศรษฐีเพิ่นบ่มีตำบักหุ่งกินเด้อพี่น้องเด้อ
ของเราน่ะ
อยู่กับแอดมินไปก่อนนะคะ
ถ้าเจ้าซื้อเอาทรายทรายรอดแล้วเอาทรายสองคูณหนึ่งจุดห้าบัดมันสิลายล็อกมันสิ
นี่นะคะเอาไปให้พี่ชิดฝากแปลก่อนนะคะ
เขาบ่ตัดขายตัดขายมันสิแพง อันที่ซื้อม้วนเดียวมันม้วนละสามสิบเมตรม้วนหนึ่งนะ
ไปขายม่วน อืม
น่าจะสี่ร้อยกว่าบาท
บ่ได้แพง
อืม
ร้อยเมตรกับเก้าร้อยเท่าเหลือกว่าซื้อมา
บางยี่ห้อก็ห้าร้อยกว่าบาทบางยี่ห้อก็หกร้อยกว่าบาท ซื้อโกบอนนะสี่ร้อยกว่าบาท
ผมซื้อสามสิบเมตรได้เหรอหมดแล้วนะ
เออทรายสองคูณหนึ่งจุดห้านั่นนะ
อันนั้นมันสองสองที่จดมาสอง
สองคูณสองจุดห้าข่อยจดให้
สองคูณสองจุดห้าเป็น
บอก
อืม
สายปลั๊กตัวนั้นนะ
มื้อนั้นน่ะสามหลังข่อยจดน่ะบ่มีเพี้ยนเท่ากันหมดสามสิบเมตร
บ่ ผมก็ซื้อมาสามสิบเมตรมันรุ่นใดเนาะ ที่เจ้าจดให้ข่อย
แต่มันแต่มันก็ระเบิด
คนละเบอร์คนละมันคนละเบอร์
มียายฮันนี่นำ ยายฮันนี่นำ ก็ไปน้ำกันมันนั่น
อืม
ยายฮันนี่
บ่าวหอมไปตั้งห้าข่อยจดให้พร้อมเดียวเลยมื้อน่ะ
เดี๋ยวมันต้องไปมึงกัน ถูกบ่
ไปเลย
ครับ
บางเทื่อข่อยมามือมืออื่นจะไหนๆได้ค่อย
อะไร
ไปจ้างเขาได้ดำนาน่ะ
เผ็ดหรอ
โอ้ยจ้างอยู่ทุกปีมันบ่ได้ยากในเงินนั่น
มันเฮ็ดเลยปีนี้ สู่ทองปีดีกว่า ลุกลุกขึ้นไป ผมมีแล้วไปดำ
โอ้ยซื้อดินนั่นน่ะหกหมื่น ดินข้างๆน่ะเขาสิขายสองล้านสองนั่นน่ะเขาซื้อหกหมื่นอีก
อะไรมามามานี่
กี่โล
จิโร่ยังคือใหญ่ได้เหมือนกัน
ที่ร้อยง่ายกันแล้วยังวะ
ติดตายาน
อืม
หมดแล้วเหรอตามหมดแล้วเหรอ
กิโลตัวข้าวอยู่กิโล
ต่อไปนี่มันสิบุกินเฮาบ่จิโร่นี่เฮ้อ
เกี่ยว โอเค โลกปะ
ปาดจิโร่เฮ้ย
อีหลออีหลออีลา
เฮ้ย
กิโลสิไร
เขามีขายอยู่บ่
จะไปซื้อที่เหรอ
เออ กิโล
อันนี้จิโร่นี่ล่ะ
แต่ว่าเจ้าแม่ผมซื้อมา
เขาจะซื้อมาให้เมียไว้เดี๋ยวนี้นะ
จะกลับไปซื้อมาตอนเดียวอย่างวะ ไม่ได้ทานเดี๋ยวไปได้อ่ะ
อ่ะประกอบคุณพนูนี่
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
วายนี่เอาขึ้นในร้านได้เรื่องของหนึ่งเด้อ รถไปรถมา
ตามมาแล้วไป
เรา
หมดแล้วบอก
ฝากพี่ฝากน้องเขากิน
หมด หมดเลยเหรอ มะละกอน่ะ
แก
ว้ายกระดูกอ่อนสุดยอดไปนั่นนะ
ไปตี ราคาแพง
กระดูกอ่อนมันกระดูก
ใกล้นะใกล้นะ ใกล้จะมานะลืมไปแล้วใกล้นะ
อืม
ใกล้นะ เอาไป
ไปครับไปครับ
โอ้ยน้ำติดคอไปเฮ้ย
อืม เป็นวันวันวัน
น้ำติดคอ
สมัย สมัยมา
ลุกแล้วบอก
เขาเกมมาเกมยังอยู่
ตอนร้อนก็จะว่าโอ้เหลือว่าไปสูง
หมด ไก่สองตัวหมด
เอ๊ะไม่ได้แบบ คือกันนั้นแหละละคือกัน นะร้อนแล้วปะเนี่ย เออก็จะรู้ว่าหรอแม่ติด
ตัวขาดตัวนี้เพื่อน
ตัวตอบว่า ความรู้ดิ
ใคร
เบื้องกินแม้น้ำปั้น
ค่อยไป
ฮะ
ค่อยไปก้านน่ะนะมือน่ะ
น้ำปั้น
ตกลงของใคร
การเก็บกระปาดนะ
ไม่มีใช่ไหม
ปาน
ครับกินเด้อ
เอาซ้ำๆคืออันก็ไปหายิงบางนะ ผูกเปนอน เดี๋ยวนอนมันห้อง มันเป็นสระน้อยๆนะ น้ำมันยังไม่ได้ ลึกได้ ว่างหัวเข้าล่ะ มันสิลงมามันสิมันสิออกมาจากป่าแล้วมันสิลงมาเลย มันสิห้องมาจากไกลๆพู
อืม เราเชือกเลย
เออแม่มันได้เสียเนาะ
แซ่บหอมมันหอม
เฮ้ยเผ็ด
สามลาน
อืม
เก็บเก็บกระปาด
เอาไว้เนี่ยกระทิ้งเนี่ยเอาไว้ตำ
อืม
อันยาวๆนะ
ตำทีเดียวก็ได้
อ๋ออยู่ในกลางเพื่อนเลย
มานี่ แล้วก็ตำสู้
โอ้โหโทษห้องบอกเลยว่า
เผ็ดไม่ได้แล้วหรอก
ปิ้งนะปิ้งแล้วป่น
บอกรับมือปล่อยไปย้อนเลย นี่น้องไอ้เอื้อนหนาเอื้อนนะห้องครับ ป้า
จ้าดิ
ไปดูง่ายเข้าใช่กระสอบปุ๋ยยังมาไม่ใช่
เหนียวหน่อย
อืม
ป้า
อืม
เป็นไงไข่นี่ก็
กับลูกเรื่อง อยากจะให้ น้อยเลยนะ
อร่อยไหม
เข้าไปก็บอกดีโย ไอ้ตัวแม่แล้วตัวสามสิบสี่สิบ ตาแดงทำล้านปานที่ยัง ลง เดี๋ยวนี้เถอะมันจะยับไปแล้วลงเลยมีนะ
เนี่ยก็จับว่าเนี่ย
ก่อนมาจนก็เป็นนิ่ง อยู่ในโตก็ ทรัพย์สมบัติบนกุกกึ่งมันเป็นโต
ลืมบังไก่เด้อ
รู้ก็กูพายแล้ว
แกงให้ก่อน
เปี่ยมกู
รู้แล้วว่าทำอะไรแกงเห็ดก่อน
เรือ
ว่าเหมือนกันนะ
มันจะบุญเขาจะเอาเรือถึงกู
เช้ามาก็กินข้าวกัน
ซึ่งคือ
รู้แล้วรู้แล้วแกงเห็ด
อืม
เออห้องไปเลย
คือเรื่องของตัว
คนตัวเลย
ห้วยนี่เด้ห้วยแก่นี่เด้มีบ่
นะคุณไปพูด
ขึ้นไปอยู่ห้วยแก่
เรือพัน
ห้วยแก่
ทำเขาแก